ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาชมช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ ครับ มื้อนี้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะมาพ้อผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับ คิดว่าหลายจังหวัดเนาะครับเนาะ คิดว่าหลายจังหวัดอาจจะบ่มีกินเนาะครับเนาะ อาจจะบ่มีกินครับ ครับ ผมจะให้มาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นแบบใดครับ เดี๋ยวหาก่อนครับ เห็นแล้วครับ นี่เนาะครับเนาะ บักโก้ครับ บักโก้บ้านผมเนาะครับเนาะ รสชาติก็สิหวานๆ ส้มๆ เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นมันครับ เดี๋ยวสิพาเก็บ ขึ้นคือสิขึ้นบ่ได้เนาะครับ ต้องหาไม้โยนเอาครับ ครับ นี่เนาะครับเนาะ ต้นมันเป็นลักษณะต้นไม้ยืนต้นครับ ใบ ต้นคล้ายๆ ต้นสักครับ แต่ใบคล้ายๆ กันครับ แต่ตัวนี้ใบน้อยกว่าเนาะครับ ครับ เบิ่งผมสิซูมให้เบิ่งเนาะครับ เห็นบ่เนาะท่านผู้ชม หน่วยมันเหลืองเออเฮอเลยครับนี่ โอ้ หลายอยู่ครับพุ่น หลายอยู่เนาะครับเนาะ วันนี้สิมีสองต้นครับ ต้นพุ่นแฮงดกเลยครับพุ่น ต้นนี้ดกแฮงครับ ครับ ผมสิโยนเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ว่าสิได้กินบ่เนาะครับ บ่มีค้อนเลยครับ เอามีดนี่แหละดึกเอา ครับ ก็หล่นหลายหน่วยอยู่เนาะครับเนาะ หล่นหลายหน่วยอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปหาฮ่มนั่งกินให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ อันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ นี่เป็นกองเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปหาร่มนั่งกินก่อน นี่เนาะครับ เก็บได้หลายหน่วยอยู่ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บเด้อครับท่านผู้ชม นี่เนาะครับ ได้หลายหน่วยเลยครับนี่ ครับ รสชาติมันสิหวานๆ ส้มๆ เนาะครับเนาะ หวานๆ ส้มๆ แต่ว่าก็หากินยากครับ หากินยาก เพราะว่าต้นมันเขาก็ตัด เริ่มตัดเบิดแล้วเนาะครับเนาะ วิธีการกินก็บ่ยากครับ วิธีการกินไม่ยากเลย เฮาก็ผ่าเบิ่งเนาะครับเนาะ บางเทื่อมีหนอนมีหยังครับ ครับ แต่ตัวนี้ก็มีครับ เฮาก็ปาดออกเลยครับ ปาดออกนิดนึงเนาะ ปาดออก อันนี้กินได้ทั้งหมดเลยเนาะครับเนาะ ทั้งหมด ทั้งนอกและในครับ รสชาติมันสิหวานๆ เปรี้ยวๆ นะครับ หวานๆ เปรี้ยวๆ ครับ หากินยากครับ แซ่บครับ ทางบ้านท่านผู้ชมมีกินบ่น้อ ต้นแบบนี้เนาะครับเนาะ หน่วยแบบนี้ครับ บ้านผมเกือบดับแนวแล้วครับ ก็เหลือแค่บ่จักต้นครับ แซ่บครับ รสชาติดีครับ คันได้พริกเกลือสิเป็นสุดยอดเลยครับนี่ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็มาบอกเกี่ยวกับผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่หากินได้ยากครับ ผมเชื่อได้เลยว่าหลายจังหวัดอาจจะบ่มีเนาะครับเนาะ สุรินทร์บ้านผมนี่ก็มีเป็นบางหมู่บ้านเนาะครับเนาะ บางหมู่บ้านก็บ่มีกินครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็เก็บหมากไม้มาสู่กินเนาะครับเนาะ แซ่บๆ ครับ รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ เนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ